ที่ชลบุรีกันบ้าง คุณลลิตาเคยไปเที่ยวแหลมฉบังไหม
เคยไป
อ่าครับที่นั่นนะครับ เทศบาลนครแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีเขาจะดูแลพื้นที่อยู่สองส่วนหลักๆด้วยกันคืออำเภอศรีราชาบางส่วน
เป็นไงคะ อืม
แล้วก็พื้นที่อำเภอแหลมฉบังครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งในพื้นที่อำเภอแหลมฉบังอย่างที่ทราบกันดี มีท่าเรือสำคัญสำคัญของประเทศนะครับ
ใช่ท่าเรือค่ะ
ล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีมติให้เทศบาลนครเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษครับไปติดตามจากรายงานของคุณอัญชลีศิลปะนวกุลครับ
เทศบาลนครแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีค่ะเป็นหนึ่งในสามพื้นที่นะคะที่ได้รับเลือกที่จะจัดตั้งให้เป็นท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษค่ะ
ก็โดดมาก
นายบุญเลิศน้อมสินประธานที่ปรึกษาเทศบาลนครแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีเห็นด้วยที่จะให้เทศบาลนครแหลมฉบังเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษโดยมีการร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแหลมฉบังขึ้นมีเนื้อหาส่วนหนึ่งระบุเกี่ยวกับรายได้ของเทศบาลนครแหลมฉบังซึ่งจะเป็นรายได้ที่มาจากการที่เทศบาลนครจัดเก็บเองรายได้ของเทศบาลนครที่ส่งให้อบจ.ชลบุรีรายได้จากการเก็บภาษีต่างๆและรายได้จากเงินอุดหนุนจากรัฐบาลซึ่งรายได้ทั้งหมดเทศบาลนครจะได้รับโดยตรงทำให้ในพื้นที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นตามมาด้วยโดยจะเน้นพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตประชากรด้านสาธารณสุขและการคมนาคม
ทำให้ ทั่วโลกขณะนี้ เออสำหรับเรื่องของร่างเนี่ยก็การบริการสาธารณะ แล้วก็ด้านของข้อกฎหมาย เพราะว่าถ้าคนมาอยู่มากมันก็ต้องมีข้อกฎหมายระเบียบบังคับ การบริการสาธารณะต่อพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีเรือต่างประเทศเดินทางเข้ามาเดือนละ ห้าร้อยถึงหกร้อย ลำ มีตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งสินค้าที่ต้องขนย้ายปีละไม่น้อยกว่า หก ล้านตู้ รวมทั้งมีนิคมอุตสาหกรรม มีโรงงานมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง ที่ผ่านมาเทศบาลเก็บภาษีเองได้ประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาท อุดหนุนจากรัฐบาลประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท ขณะที่ชาวบ้านและผู้ประกอบการในพื้นที่ส่วนใหญ่เห็นด้วยที่จะให้เป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษซึ่งคาดหวังว่าจะช่วยทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ดีขึ้น
นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านทางด้าน บุคลากรทางประชาชนก็เกินอยู่แล้วนะครับงบประมาณก็ก็เก็บไปได้เกินอยู่อีกเช่นกัน นะครับแล้วก็ด้วยบุคลากรของเราซึ่งมีทั้งรองปลัดทั้งสี่ท่าน นะครับและน้อยที่สุดก็คือสำคัญที่สุดชาวบ้านก็ก็เห็นดีด้วยเห็นดีด้วยว่าเออก็สมควรที่จะเป็นเมืองพิเศษ เออความกังวลก็หายไป
ล่าสุดร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแหลมฉบังอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยแล้วซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้คือจะต้องนำร่างดังกล่าวเสนอครม.พิจารณาต่อไป อัญชุลีศิลปะนวกุลสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน